อืม
ยังไม่ไม่เปลี่ยน
โอ้พอกันเลยกับผม
พอพอ
ไม้หรือเป็นยังไงครับ
คืออาการมันต่างจากคนปกตินะครับหนึ่งตาลอย นะแล้วเลือดแล้วหน้าเขาจะซีดหน้าจะไม่แดง เพราะเลือดมันไปเลี้ยงที่สมองที่บริเวณใบหน้าไม่ได้ นะครับแต่พอเราทำไปแล้ว ตอนนี้หน้าเขาเริ่มมีสีเลือดแล้ว นะครับและนี่ครั้งที่สองเห็นว่าเนี่ย เราเห็นแล้วละเลือดวิ่งดีแล้ว นะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เราทำคือบริเวณหัวใจเนี่ยเราก็สะกิดแล้วดูดเอา ไขมันที่อยู่แถวๆนี้ออกมานะแล้วเลือดพอออกมาปุ๊บเลือดดีจะวิ่งเข้าไปเลี้ยง นะครับเลือดดีจะวิ่งเข้าไปเลี้ยงแทนอันนี้ก็ไม่มีปัญหา แต่ขณะเดียวกันที่บริเวณใบหน้าเขาเนี่ย นะเนื่องจากหลอดเลือดสำคัญที่ไปเลี้ยงสมองเนี่ย นะฮะ เราต้องเราต้องเคลียร์เคลียร์หลอดเลือด นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ทำหลังจากวันก่อนออกมาโรงพยาบาลทำครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้สามวันก็ทำอีกครั้งหนึ่ง นะครับเพราะนั้นอันในสิ่งที่เราดูดออกมาทั้งหมดเนี่ย นะฮะ ก็จะออกมาเห็นว่า หน้าเขาเริ่มจะแดงแล้ว นะหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนสีแล้วเพราะตอนนี้เลือดดีวิ่งมาเลี้ยงเพราะฉะนั้นการการสมองขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้เซลล์สมองบางส่วนเนี่ยขาดออกซิเจนไป นะครับแต่มันยังไม่ถึงกับตาย นะแต่ตอนนี้เราทำแบบนี้เพราะฉะนั้นเลือดจะวิ่งมาเลี้ยงสมองเขาเต็มที่ นะคือในในตัวยาใน กระติกเนี่ยนะครับที่เอาไม้ไผ่ต้มเนี่ยจะมีสมุนไพรอยู่สิบหกชนิดแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน นะครับคือสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ย จะแตกต่างกันในด้านคุณสมบัติ นะครับไอ้บางตัวก็ลดอาการอักเสบ บางตัวก็รักษาแผลบางตัวก็ พอซึมไปแล้วเนี่ย ไอ ไอของมันซึมไปในจุดที่ผมสะกิดเนี่ย ก็จะไปบางตัวก็ละลายละลายไขมันในเลือดเพราะฉะนั้นไขมันเลือดอุดตันเนี่ยจะโดนดูดออกมาตามจุดที่ผมใช้เข็มสะกิด นะครับพอออกมาปุ๊บเลือดดีก็จะวิ่งได้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าหน้าเขาแดงขึ้นมาแล้ว พี่น้องประชาชนเนี่ยสอบถามเข้ามาเยอะมากนะที่จริงแล้วผมไม่ได้อยากจะมาพูดอธิบายว่าเป็นต้นอะไรรักษายังไงนะครับแต่นาทีนี้เมื่อเมื่อ ต้องการทราบแล้วก็อาจจะถ้าเกิดประโยชน์กับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เลยต้องมาอธิบายต้องบอกว่า ไอ้ต้นไม้เนี่ยสมุนไพรเนี่ยที่ผมให้ลูกชายกินแล้วก็เคี้ยว นะพอเคี้ยวไปเนี่ย แล้วก็กลืนไปนะอันนี้คือต้นอังกาบหนู นะภาษาในตำราสมุนไพรเรียกว่าต้นอังกาบหนูนะครับอันนี้จะเป็นลักษณะคุณสมบัติลองไปดูได้นะครับเขามีคุณสมบัติเด่นๆหลายอย่างในสมุนไพรตัวนี้นะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมันมีในใบที่มีสารตัวหนึ่งถ้าไปเจอกับสารพิษที่ตกค้างสารเคมีต่างๆสมมุติคนเราเนี่ยไอสารที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะติดอยู่ที่มือเมือกแถวๆลำคอมันไม่อยู่กินเข้าไปแล้วมาลงกระเพาะหมด